สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai พอดแคสต์นะครับ วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยนะครับ คนเราสามารถใช้สมองได้ในระดับที่ซับซ้อนกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆเยอะเลยนะครับ อย่างเช่นโลมา เพราะว่าคนเรามีพฤติกรรมที่ซับซ้อนมากกว่า แล้วเราก็มีข้อได้เปรียบในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและก็นิสัยตัวเองด้วย ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพของตัวเองอีกด้วย หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าคนเรามักจะไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งผมขอเถียงสักนิดนึงนะครับว่าเป็นความคิดที่อาจจะดูผิวเผินกันไปหน่อย เพราะถ้าเราดูดีๆแล้วทุกคนล้วนมีการเปลี่ยนแปลงในทุกวันครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งเป้าหมายในชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลา ฉะนั้นการพัฒนาสมองและความรู้ของเราไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นขาวหรือดำบวกหรือลบที่ชัดเจนนะครับ แต่มันเป็นเหมือนการสร้างเฉดสีต่างๆที่มากมายในชีวิต ซึ่งก็เหมือนกับการออกกำลังกายครับเราสามารถฝึกสมองให้เก่งขึ้นได้ ฉลาดขึ้นได้ และเตรียมพร้อมสำหรับความสำเร็จที่มากขึ้นได้เช่นกัน วันนี้เลยจะมาชวนคุยเรื่องของ 8 นิสัยที่สามารถช่วยให้เราฉลาดขึ้น และประสบความสำเร็จได้มากขึ้นครับ นิสัยที่ 1 คบหาคนที่ฉลาดและประสบความสำเร็จมากกว่าเรา เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่าเราคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่เราใกล้ชิดที่สุดใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินแน่นอน เรื่องนี้แฝงไปด้วยแนวคิดที่ว่าคนที่เราอยู่ด้วยมากที่สุดจะมีอิทธิพลต่อเรามาก ไม่ว่าจะเป็นในด้านพฤติกรรมหรือทัศนคติ ลองนึกดูนะครับ ถ้าคุณอยู่กับเพื่อนที่สนใจเรื่องการพัฒนาตัวเอง เช่นอาจจะชอบออกกำลังกาย ชอบลงทุน ก็จะทำให้เรามีแรงจูงใจและมีความรู้ในเรื่องนั้นๆไปด้วยแต่ถ้าเราอยู่กับเพื่อนที่มีเป้าหมายที่ต่างจากเรา เช่นสนใจงานอดิเรกอื่นๆ คุณอาจจะไม่ได้รับความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการ ดังนั้นถ้าอยากพัฒนา ก็อาจต้องเริ่มหาโอกาสรู้จักคนใหม่ๆ ที่สามารถเสริมสร้างความรู้ให้เราได้เช่นกันครับ นิสัยที่ 2 ให้เวลาตัวเองได้อยู่เงียบๆบ้าง หลายคนคงเคยเจอกับความเครียดในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวนะครับ การใช้เวลาส่วนตัวอยู่ในที่เงียบๆโดยไม่ต้องทำอะไรเลย จะช่วยให้ชีวิตเราได้พักผ่อนและได้คิดไตร่ตรองไปพร้อมๆกัน ลองใช้เวลาสักวันละ 10-20 นาทีก็ได้ครับต่อวัน เพื่อปล่อยให้จิตใจของเราได้สงบหรือมีโอกาสอยู่นิ่งๆบ้าง ผมแนะนำว่าในจังหวะนั้นลองหยุดใช้โซเชียลมีเดียอาจจะทั้งวันเลยก็ได้นะครับ หรือลองกำหนดให้วันหนึ่งในสัปดาห์เป็น slow day ครับ หรือวันช้าๆ ซึ่งไม่ต้องทำอะไรให้สำเร็จก็ได้แค่มีเวลาที่จะปล่อยวางและปล่อยใจให้สบายๆ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เรามีพลังพร้อมสำหรับการรับมือวันใหม่ได้ดีขึ้นครับ นิสัยที่ 3 อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเบื่อบ้าง การเบื่อบางครั้งไม่ได้แปลว่าเราขี้เกียจนะครับ ในทางตรงกันข้ามการมีเวลาที่ไม่มีอะไรทำก็เป็นโอกาสให้เราได้ใช้จิตใต้สำนึกเราได้ผุดไอเดียและความคิดใหม่ๆขึ้นมา และบางครั้งนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ช่วยให้เราทบทวนเป้าหมายในชีวิต หรือสิ่งที่อยากทำจริงๆด้วยนะครับ ลองกำหนดเวลาในปฏิทินหรือสักช่วงหนึ่งในสัปดาห์ก็ได้ครับ ที่จะปล่อยให้ตัวเองได้รู้สึกเบื่อหรือสบายๆบ้าง และวางเป้าหมายว่าจะใช้เวลานี้ทำอะไร โดยไม่ต้องคิดว่ามันเป็นการเสียเวลานะครับ แต่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ไอเดียใหม่ๆสำหรับการพัฒนาตัวเองครับ นิสัยที่ 4 ออกกำลังกายและขยับตัวบ้าง การออกกำลังกายไม่ได้ช่วยแค่ร่างกายเท่านั้นครับ แต่ยังช่วยสมองเราอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นออกซิเจนในสมอง ช่วยสร้างความกระตือรือร้น หรือแม้กระทั่งช่วยให้เรามีสมาธิและความจำที่ดีขึ้น ลองมองการออกกำลังกายให้เป็นเวลาสำหรับตัวเองครับ เพราะช่วงเวลานี้คุณสามารถผ่อนคลายไปพร้อมๆกับการฟังเพลง หรือพอดแคสต์ที่สนุกๆ ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยให้เราได้พักผ่อนจากความเครียดต่างๆ นิสัยที่ 5 เรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวันครับ การเรียนรู้เป็นนิสัยที่ดีครับที่จะช่วยพัฒนาความสามารถของเราในด้านต่างๆ และถ้าเราเรียนรู้เรื่องใหม่สัก1ชั่วโมงต่อวัน ทุกๆ100ชั่วโมงเราก็จะเชี่ยวชาญเรื่องนั้นๆพอดี ลองตั้งเป้าหมายให้เรียนรู้หัวข้อใหม่ๆในแต่ละปีดูครับ และใช้กฎ 20/80 ที่ว่า 20% ของการกระทำจะสร้าง 80% ของผลลัพธ์เสมอ ลองนึกดูนะครับว่าในแต่ละปีเราจะเก่งในสิ่งใหม่ๆได้ถึงอย่างน้อย 3 เรื่อง นั่นทำให้เรามีทักษะที่หลากหลายขึ้น และช่วยให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จได้มากขึ้นแน่นอนครับ นิสัยที่ 6 ออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง การออกจากคอมฟอร์ทโซนเป็นหนึ่งในหลักการที่ผมยึดถือมาตลอด เพราะการได้ลองทำสิ่งใหม่ๆจะช่วยให้สมองเราได้สร้างการเชื่อมโยงใหม่ๆ ซึ่งเป็นการกระตุ้นการทำงานของสมองแน่นอน ลองคิดดูว่าทุกครั้งที่เราทำอะไรเดิมๆ สมองเราก็จะใช้วงจรเดิมๆ แต่ถ้าเราได้ลองเปลี่ยนแปลง เช่นเปลี่ยนเส้นทางที่เดินไปทำงาน เปลี่ยนกิจกรรมที่ทำ หรือเลือกสิ่งที่ท้าทายตัวเองให้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำ จะช่วยให้สมองมีการพัฒนาและฟื้นฟูได้มากขึ้นครับ นิสัยที่ 7 วางแผนล่วงหน้าและปลดปล่อยความเครียด บางครั้งสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกกังวล คือสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำ หรือภาระงานที่สะสมอยู่ การมีแผนการทำงานที่ชัดเจน เช่นการทำ to do list การทำตารางงาน หรือการแบ่งเวลาให้กับงานแต่ละชิ้น จะช่วยให้เรารู้สึกควบคุมชีวิตได้ดียิ่งขึ้น ลองหาวิธีการจัดการงานที่เหมาะสมกับตัวเองครับ และไม่ปล่อยให้ทุกอย่างค้างคาอยู่ จะช่วยให้เรารู้สึกเบาใจและพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ถึงตรงนี้เราได้พูดคุยกันถึง 8 นิสัยที่อาจจะดูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยพลังที่จะเปลี่ยนแปลงให้เราเป็นคนที่ฉลาดขึ้น และมีความสำเร็จมากขึ้นได้ในระยะยาวนะครับ สิ่งสำคัญคือไม่ว่าเป้าหมายของเราจะเป็นอะไร ทุกอย่างล้วนเริ่มต้นจากการปรับตัวเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้ในทุกๆวัน และเมื่อเราตั้งใจฝึกฝนนิสัยเหล่านี้แบบต่อเนื่อง วันหนึ่งเราจะมองย้อนกลับมาแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในตัวเราเองครับ สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จและความฉลาดที่ยั่งยืนนะครับ แต่การทำสิ่งเหล่านี้ทีละนิดทุกวันคือกุญแจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกคบเพื่อนที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจ การออกกำลังกาย การให้เวลาตัวเองได้อยู่เงียบๆ หรือแม้แต่การตั้งใจเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ก็เป็นการลงทุนที่สำคัญต่อความสำเร็จของเราครับ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆ ลองนำนิสัยเหล่านี้ไปปรับใช้ และสร้างเส้นทางชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ขอให้ทุกคนพบเจอกับความสำเร็จที่ต้องการครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ